ฝนตกค่ะ ฝนตก วันนี้มากินนั่นส้มปลาน้อยกับบักพริก ว่าให้กุ้ยส้มปลาน้อย กุ้ยคำใหญ่ๆ อืม กับบักพริก อื้อหือ แซ่บคัก <coughs> หืดดัง เผ็ด อืม บักพริกนี่เซ็บ เผ็ดสุดยอดน่ะ จ้ำก่อน กุ้ยบ่ได้ ทงใจ อยู่ใต้ อยู่ใต้ อั่น ใต้เล้า อืม แซ่บบักคัก ฝนตกบักแรงมาแต่ในเมือง อืม แซ่บอีหลีเดะบ่ได้ตั๋ว อืม ทีเด็ดเป็นบักพริก อืม เอากับทอดไข่ดอก บ่ได้กินส้มปลาน้อย ฝนตกยายศรีว่า ยาย ยายศรีเฮ็ดสู่กิน เลยได้กินก่อนมื้อนี้ เลยว่าสิทอดปลาน้อยเจ้าของ มีหลายแนวกินเลยไปเฮ็ด หาไปกินเด้อส้มปลาน้อยกับบักพริกดิบ